ใครเนาะไม่เห็นอย่าใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ปั่นจักรยาน ขอบคุณมากๆค่ะ ลำบากไหมคนอยู่เมืองนอก <laughs> ใครบอกว่าคนอยู่เมืองนอกสบาย <coughs> นี่แหละ ไม่อยากหัดขับรถ ก็ต้องปั่นจักรยาน ตอนนี้ตี 5นะคะ เดนมาร์ก มองไม่เห็นตัวหนังสือด้วย อยากให้ดูว่าชีวิตคนอยู่เมืองนอกนี่ <laughs> บางคนก็สบายนะคะ บางคนก็ลำบากก็มัน แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ยิ่งปั่นรถออกมาฝนยิ่งตกหนัก โทรศัพท์เปียกไหม <laughs> ดีหน่อยที่ว่ารถไม่พลุกพล่านนะคะ ตอนเช้าๆนี้ อันนี้ปั่นขึ้นเนิน เรียว จะออกถนนใหญ่ ฝนตกทั้งคืนเลย ตกตั้งเมื่อเย็นวานที่ไลฟ์ตอนเย็น ตอนกี่โมงอะ4 โมงกว่าเนาะ วันนี้ก็ทั้งวัน เนี่ยขากลับก็เปียกนะ ดูน้ำเต็มถนนเลยค่ะ นี่ แต่ว่าเราใส่เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนเนาะ จะเปียกก็ที่หน้านะคะ น้ำทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน โอ้น้ำเยอะเลย ตกทั้งคืนนี้นะไม่เยอะก็ให้มันรู้ป่ะ อยู่เมืองไทยเราก็ ร้อนเหลือเกินกลางวัน อยู่ที่นี่ก็หนาว ปั่นจักรยานลุยฝนไปทำงานนะคะทุกคน ได้เวลาทำงานก็ต้องไปทำงาน <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ อาทิตย์นี้ อากาศแย่ค่ะ ฝนตกหิมะอะไรก็ไม่รู้แหละ ถ้าขึ้นตอนเย็นได้ไปนะคะอย่าวันธรรมดาเงี้ย แต่ ตอนเย็นเดี๋ยวก่อน คิดดูก่อนประมาณ2 ทุ่มบ้านเราอะ เดี๋ยวไม่ได้ไปไงเดี๋ยวย้อนหลังให้ค่ะ บางคนถ้าเขาตามหลัง <coughs> ถ้าเขาขี่รถตามหลังเราไม่ยกมือแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางี้เขาโกรธนะ แต่อันนี้ ยกไม่ได้เพราะว่า <laughs> มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งปั่นจาก จับจักรยานนะคะ สวัสดีค่ะคุณนัน <coughs> ขอบคุณนะคะ ไปค่ะเปียกฝนไปทำงานด้วยกัน มาอยู่ใหม่ๆแฟนบอกให้หัดขับรถ บอกไม่เอากลัว ก็ต้อง ปั่นจักรยานงี้แหละค่ะ วันนี้ดีฝนตกแต่ว่า ลมไม่แรงนะคะเมื่อวานนี้ลมแรงมาก เดี๋ยวได้สัก10 นาทีก็จะลงแล้วนะคะทุกคน แว่นตาก็เปียกน้ำมองไม่เห็นแล้วค่ะ <laughs> แว่นตาก็เปียกน้ำมองไม่เห็นแล้วค่ะ ดูในโทรศัพท์ อาจจะว่าลมแรงนะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วไม่ลมนิ่งมาก เพราะว่าปั่นจักรยาน อาจจะแบบ มีเสียงลม ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ นี่แหละพี่น้อง <laughs> ดูค่ะน้ำ จะบอก <laughs> ทุกคนว่า ทำไมฝรั่งเขามีเงิน ทำไมเขาไปกิน เขาไปเที่ยวไปกินฟุ่มเฟือย เพราะว่า อยู่ประเทศเขามันเหนื่อย ทำงานทำงานทำงาน ไม่ได้ไปเที่ยวไหน คืออากาศอย่างเงี้ยทุกคน จะไปเที่ยวไหนอะ อย่างแอดนี่กลับเลิกงานกลับบ้าน อยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนค่ะ ไฟแดง เดี๋ยวดูก่อนมีรถไหม ไม่มีก็ไปได้นะคะ เพราะว่านี่เป็นถนนเล็กๆ แค่ดูว่ามีรถไหม เขาถึงไปกินไปเที่ยวสนุกใช้เงิน แบบ ไม่เสียดาย โอ้โห น้ำตรงนี้ขังเยอะมาก ประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่ เตี้ยนะคะ ใครเข้ามาเนาะ ขอบคุณนะคะ มองไม่เห็นค่ะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวติดไฟแดงหน้าดูว่าได้กี่นาทีแล้ว แล้วก็จะลงนะคะทุกคน <laughs> ถ้าครบกำหนดแล้ว เขาไปเที่ยวเขาก็มีความสุขของเขาค่ะทุกคน ได้กินได้เที่ยวได้ดื่ม เป็นความสุขของเขาที่เขาทำงานมา ทั้งปี ตอนนี้หายใจทางเหงือก <laughs> แบตไอ้นี่ก็จะหมดนะคะทุกคนดู แบตจักรยาน เหลือแค่3ขีด จักรยานไฟฟ้าก็ทุ่นได้ค่ะ ก็แค่ทุ่นได้ ทุ่นแรงเราได้ที่ว่าเวลาลมพัด <laughs> แต่ลมเดนมาร์กก็ <laughs> จักรยานนี่ก็ปั่นไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคน ลมแรงมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่แวะ เป็นกำลังใจให้ ดูย้อนหลังนะคะ ว่าใครมามั่งไม่มามั่ง นี่ไฟแดงใหญ่นะคะ ถนนนี่ ไฟแดงก็ ปั่นข้ามได้ค่ะ แต่ถ้ามีตำรวจมาจักรยานก็ถูกปรับนะคะ <laughs> จักนาทีแล้วเนาะ อ๋อ12 นาที โอ้ย เห็นไหมคะ ไฟแดงที่นี่แป๊บเดียวค่ะ ถ้าไม่มีรถอีกฝั่งหนึ่งมา เขาก็จะเขียวอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน ไม่นานไม่นานเหมือนบ้านเรา บ้านเรานานมาก ขอ15 นาทีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ได้ครึ่งแล้วนะคะเนี่ย จากบ้านไปที่ทำงาน ไป แสดงว่าแอดปั่นไม่เร็วนะคะ เพราะว่าอีก15 นาทีก็ลงงาน ไปค่ะ เร่งหน่อย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะทุกคน ปั่นอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวไปทำงานสาย ดวงตะเวนยังขึ้นทางทิศตะวันออก ก็จะลงไรตรงนี้นะคะ ตรงไฟแดงเลย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากนะคะ Thank you to everyone for watching. เห็นไฟแดงก็จะเลี้ยว แล้วก็จะหยุดนะคะทุกคน เช้าๆตื่นมาน้ำมูกก็จะไหลนะคะ โอ้จอดหน่อยลงไลฟ์ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มานิดา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย น้องยา คุณน่าน ใครนะ สาคูไส้หมูยาเทพขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขนะคะสวัสดีค่ะ